สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่
สวัสดีครับ เกาะล้าน
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เรามาทำอะไรกัน
ดำน้ำ
เออจริงอะ
จริง
ใช่แล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเราจะไปดำน้ำกันที่เกาะคกนะครับก็จะเป็น เกาะเล็กๆที่อยู่บริเวณรอบๆเกาะล้านนะครับแล้วก็ที่เรามาเนี่ยมันเป็นวันธรรมดาคนก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่แดดค่อนข้างที่จะแรงนะแล้วก็เรามาเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่พักที่เราซื้อแพ็กเกจไว้นะครับ ก็ที่พักราคาไม่แพงด้วยนะลูกเนาะคนละเท่าไหร่นะลูก
ใช่ คนละ699 บาท
ใช่เขามีอะไรให้บ้าง
มีดำน้ำแล้วก็มีพายเรือคายักแล้วก็อาหารเช้า
แล้วก็ ใช่แล้ว
สามอย่างครับ
แล้วก็มีมอไซค์ให้ด้วยหนึ่งคันถือว่าถูกแล้วก็คุ้มมากเลยนะครับเพราะว่าเราเสียทีเดียวแล้วก็จบเลย โอเคเดี๋ยวเราขอเตรียมตัวแล้วก็เปลี่ยนชุดกันสักครู่เดี๋ยวเราจะออกไปดำน้ำกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเจอปลาอะไรกันบ้างนะครับแล้วหนูลงน้ำไหม
ลงครับ
จริงอะ
จริง
โอเคเดี๋ยวไปกันเลยโอเคตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดกันมาแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ไปดำน้ำครับ
ใช่ตอนนี้เราก็มารอขึ้นเรือนะครับซึ่งรอบดำน้ำที่เรามันเป็นรอบกี่โมงบ่ายสองใช่ไหม
บ่ายสองครับ
ใช่มันเป็นรอบ
เป็นรอบสุดท้ายเลย
ใช่มันเป็นรอบสุดท้ายนะครับเพราะว่ารอบสุดท้ายก็จะบ่ายสองถึง4 โมงเย็นใช่ไหม
ค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวเราไปรอขึ้นเรือกันครับนี่เราเดินไปไหนลูก
เดินไปขึ้นเรือครับ
ขึ้นเรือไปไหนกลับบ้านเหรอ
ใช่
เฮ้ยใช่ป่ะยังไม่ได้ดำน้ำเลย
<laughs>
พร้อมมั้ยเนี่ย
พร้อมอะ
จริงอะไหนดูหน้ากากดำน้ำโชว์ดิ โอ้โห ลงกี่นาทีเนี่ย
เออไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้
ไม่รู้ครับ ใช่ ยังไม่รู้เลย
โอเค
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because
หนูใส่ได้ไหมลูก อุ้ย ใส่ได้ไหมมันต้องรัดข้างล่างด้วยลูกอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาช่วยดูให้ลูก เอาแน่นๆเลยพี่ เออ ได้ไหม อ่ะประกอบแว่นดำน้ำหนูเองเลย
อ่ะ
ไป พร้อมไหมเนี่ย
พร้อม ปลาเต็มเลยข้างล่าง
ไหนปลาดูปลาดิ ไหนอ่ะ
ไปใต้ท้อง
นู่น ตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหมลูกพร้อมลงยัง
ใช่ เปลี่ยนชุดแล้วพร้อมแล้ว
ปลาเยอะไหม
เยอะครับดูข้างล่างเลยครับ
ไหนชี้ดิลูกไหน
เออ
โอ้โห นี่ เดี๋ยวหนูรออะไรรอแว่นก่อนใช่ไหม
รอแว่นครับ
รอแว่นสักครู่เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เลดไหวไหมเลด ไปลูกลงไปเลย ลงไปเลยลูก ไงบ้างลูกลงมาอยู่ในน้ำแล้วเหรอ
ใช่ครับ
น้ำเย็นไหม
น้ำเย็นครับ
แล้วทำไมไม่ใส่แว่นนะ
ค่อยใส่ครับ
<laughs> เห็นปลาอะไรยัง
ยังไม่เห็นครับเพราะยังไม่ได้ใส่แว่น
อ๋อยังไม่ได้ใส่แว่น ไปทางนู้นก่อนไป ค่อยๆว่ายไป ไหวไหมเนี่ย ฮะ ไปเราไปตรงที่ดูปลานะ ไหนมีปลาไหมลูก ไหน ไปตรงนู้นต้องเข้าไปอีก ต้องเข้าไปข้างในอีกหน่อยลูกไป ทางนู้นดิ <laughs> ไปทางนู้น ไหน ค่อยๆไปลูก เราไปดูปลาตูนตรงไหนลูก
ตรงน้ำมันตื้นครับ
น้ำตื้นๆแล้วตรงนี้มันไม่ตื้นเหรอ
ไม่ตื้นนะ
<laughs> โอ้นี่ของเล่นเต็มเลยนะครับ หนูไปเล่นสไลเดอร์บนเรือไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กลัว
กลัว
ใช่ครับ
อ่ะไปตรงจุดที่ดูปลาเร็วไป ไป เอาค่อยๆว่ายไป
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen because
เมื่อกี้เห็นปลาใต้น้ำเต็มเลย
the sun
เออ
ก็หนูไม่ยอมมุดหน้าลงไปดูอ่ะลูก
อ่ะ
มันเป็นอะไร <laughs> มันเค็มเหรอ
แสบตาแล้วตอนนี้
แสบตา ปลาเดี๋ยวมุดลงไปดูใหม่ เห็นแล้วมั่ง
เห็นแต่หอยเม่น
เอาไม่ได้ยินเลยลูก ไม่เป็นไร
เห็นแต่หอยเม่นครับ
เห็นแต่หอยเม่น
ไม่เห็นปลาเลย
คนมันเยอะใช่ไหมปลามันหนีไปหมดเลยใช่ไหมลูก
ปลามันหนีไปหมดเลย
สงสัยวันนี้เราจะเสียเที่ยวไม่เห็นปลาซะแล้ว นะ
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่นกันมั่งไปลองดูทำเล่นอะไรดีอะ
เออ
หนูอยากเล่นอะไรอะ อยากไปเล่นสไลเดอร์บนเรือไหม
สไลเดอร์เหรอ
ใช่
อืม
เล่นไหมสไลเดอร์บนเรือ
หนูกลัว
ทำไมมันสูงเหรอ
ใช่ มันสูงไม่เท่าไหร่มันสไลด์ลงทะเลไม่ได้สไลด์ลงบ่อน้ำ
อ๋อมันสไลด์ลงทะเล
ใช่
ใช่แต่ว่าน้ำใสอยู่ไหมลูก
สายอะ
ใสไหม
สายอะ
ไหน โอ้โห ไหนทำหน้าใสยังไง
น้ำใสไหลเย็นนะ
เออเห็นตัวอะไรลูก
เห็นตัวปลา
โอเคสงสัยวันนี้เราจะเสียเที่ยวไม่ได้เห็นปลาเยอะนะแต่ก็น้ำค่อนข้างใสแต่ว่าคนเยอะใช่ไหมลูก
ใช่ฮะ
คนค่อนข้างที่จะเยอะเกินปลาหนีหมดเลย ตอนนี้เราจะขึ้นกันแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
ทำไมอะลูก
เจ็บครับ
เจ็บอะไรอ่ะ
เจ็บขาครับ
แต่คิวกินเหรอ
ใช่
แล้วก็เสื้อชูชีพมันรัดด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราไปเล่นบนเรือเล่นสไลเดอร์ไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้
นี่ดูพี่เขาดูพี่เขา ดู เดี๋ยวดูนะ นี่ หนูเล่นไหมลูก
ไม่เล่นฮะ
ทำไมอ่ะ
มันสไลด์ลงทะเล
เอาอีกแล้วไหนบอกกล้า
อ๋อ
โอเคเราก็ขึ้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ฮะ
ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับเพราะว่าเราไม่เคยออกกำลังกายกันเลยเพราะงั้นหนูเจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บตรงนี้
ตรงไหนนะ
<laughs> ตรงเป่า
ตรงเป้าเสื้อชูชีพมันรัดใช่ไหมลูก
ใช่ฮะ
ก็ถือว่าวันนี้ เรามาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ทะลุไม่ผ่านเพราะว่าทำไมเราไม่เจอปลาเลยใช่ไหม่
ไม่ผ่าน ใช
เนื่องจากคนมันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยแล้วก็ ปลาเหมือนปลามันหนีคนนะครับเราก็จะแต่ว่าน้ำใสนะน้ำใสอยู่เนาะ
น้ำใสอ่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเลยไปที่ไหนกันต่อเดี๋ยวเรามาดูกันใช่ไหมลูกโอเคยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่